อะไรให้ฟังนี่ขันห้ามีอะไรบ้างยกมือขึ้นมาห้านิ้วพร้อมกันลูกลูกคืออะไรลูกคืออะไรต่อพร้อมกันลูกคือร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มีธาตุดินคือส่วนแข็งธาตุน้ําคือส่วนเหลวธาตุไฟคือความร้อนลมคือลมที่เคลื่อนไหวลมหายใจลมตดลมโว้ย,ยใจพ่ เมื่อมีสี่ธาตุประชุมรวมกันจึงเรียกว่าร่างกายหรือรูปรูปมีความรู้สึกไหมรูปไม่มีความรู้สึกไม่มีอารมณ์ไม่มีอะไรเลยเป็นที่ตั้งของน้ำก็คือจิตเข้าใจไปหมดที่เนี่ยเวทนาคืออาจารฟ้ามือลงไหมล่ะรูปคือร่างกายประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มีอยู่สี่ธาตุรวมกันเป็นรูปรูปคือร่างกายร่างกายไหนร่างกายพวกเธออยู่ไหน กับร่างกายทั้งหมดเนี่ยนะร่างกายรูปนี่ไม่ใช่รูปต้นไม้ภูเขาใบหญ้านี่ไม่ใช่เด้รูปคือร่างกายเห็นไม่ง่ายไหมพุทธเจ้าบอกว่าต้นเหตุแห่งทุกข์ก็คือกายนี้ซึ่งประกอบด้วยมหาพุทธูปทั้งสี่ประชุมรวมกันนี้เข้าใจป้วนี่บ้ว่าฮีเลียมลีเทียมฝนบด้บาดิเลียนบ่บุเยถ่าบ่แห้งหรอเอาเวทนาคืออย่างเวทนาคืออะไรความรู้สึกแบ่งออกไปอยีกเป็นสามอย่างมีสุข ทุกเฉยๆเนี่ยคือรู้จักย่บมาทีนี่บรสุขขึ้นคือบรรู้จักละบรทีนี่คือบรร้จักบร่นี่นี่ต้นเหตุแรงทุกมาแล้วสุขเวทนามาแล้วนี่คือต้นเหตุแรงทุก้าเมื่อไรไม่ได้สุขเวทนาเราก็ทุกในทุกแบบทุกเนี่ยไม่ต้องเบาเลยทุกปุ๊บกับทุกปุ๊บเลยมีทุกเวทนากว่าทุกอีกเฉยๆนี่เมื่อไม่ได้เฉยๆได้อารมณ์สมาธิเมื่ออยากได้ให้มันคงอยู่พอมันไม่คงอยู่ก็ทุกเวทนายึดได้ไหมที่นี่ วทยนายึดไม่ยึดไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาควรหรือที่พวกเธอจะยึดว่านั่นเป็นเธอเป็นอารมณ์ของเธอเอา่ได้รู้นี่แต่ไม่รู้ไปแล้ววะสัญญาเ่ทเน,นี่ยสัญญาคืออะไรความจําได้ไหมลูกคืออะไรอย่างนี้บางคนไม่รู้บางคนก็แก้วบางคนก็าฝาบางคนก็จัก จำได้เมื่อไหร่น่ะสัญญามาแล้วน่ะนะเข้าใจไปปวะที่เนี่ยอันนี้อะไรเลิฟใช่ไหมเนี่ยฝากเลยเนี่ยสัญญาสัญญามันจริงไว้เนี่ยมือเนี่ยมันจริงไว้เนี่ยถ้ามันไม่ปรุงมันก็ไม่จริงเข้าใจไหมเนี่ยนี่มันทุกขาออะไรมันแปลความหมายว่าสิ่งนั้นไม่ดีันเลยทุกเนี่ยสีละมักมันที่สี่ก็ว่มักกระชั้ เข้าใจบ่ปะทเนี่ยมันถัว่วสัญญาจึงเป็นสิ่งหลอกลวงเราเข้าใจหรือยังเห็นเห็นเห็นหน้าแฟนเก่าแล้วเป็นยังไงถ้ามันดีกับเราคิดถึงอย่างเลยถ้ามันร้ายกับเราอะ่ะบักห่านี่เข้าใจไหมเนี่ยทั้งที่เลิกกันไปตั้งนานแล้วขออภัยนะเป็นพระพูดเปพ่อด้วยหน้าตาดีอย่างเดียวข้อสี่รูปเวทนาสัญญาแล้วรู้จักแล้วนาเมมโมรี่ความจำ ทุกอย่างที่มีเรื่องราวนี่เรียกว่าสัญญาสัญญาจึงประกอบด้วยทั้งหมดที่เรารู้จักเลยเนี่ยจะรู้ไม่รู้กับสัญญาหมดเลยมันปรุงเรียบร้อยแล้วอันสุดทา hi, ้ายแล้วมันจะไม่สุท hi, ดท้ายผู้ผิดสีสังขารคืออะไรอา <c oughs> บัดน,นี้คือตอบอะไรเหรอไม่ไงมาถามก็บทรู้เลี้ยงก็สั่นความนึกคิดปรุงแต่งนี่คืออะไรเ <c oughs> สีย <c oughs> บะ นี่นึกคิดปรุงแตง่งอยากน้ำเด้ออาจารย์กินอย่างคือเไปจะเสียบแต่เนี่ยเนี่ยความคิดปรุงแตง่งรู้จักไปแบบที่เนี่ยบอได้กินก็นเลยบยลอเลยเลยกันเสียบไปนั่นอยากน้ำเฮาหละ่ะเนี่ยความคิดปรุงแตง่งรู้จักหรือยังทีเนี่ยเข้าใจไปภาพเกิดขึ้นและมีเรื่องราวนั่นเรียกว่าสังขารปรุงแตง่ง ถ้ามันเห็นเฉยๆแล้วมันมันไม่มีเรื่องราวแสดงว่ามันไม่ปรุงแต่งงเพรามันป็นี่ถ้ามนอะสิ่งใดเกิดขึ้นที่มีเรื่องราวมีภาพมีอารมณ์สิ่งนั้นปรุงแต่งหมดเลยดีกับชั่วเฉยๆนี่ล่ะยึดได้ไหมทีนี้ยยึดไม่ได้เพราะอะไรมันไม่เที่ยงมันแปรปวนสุดท้ายมันก็หายไปรักกันอยู่ดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีคนมาบอกว่าไอ้คนนี้มันดินทาเธอนะไม่พูดกับคนนั้นเลยทีนี้มันมาบอกใหม่ขอโทษนะจำผิดคน เนี่สังขารปรุงแต่งเข้าใจหรือยังเนี่ยมันหลอกเราเข้าใจบ่างไหมเมือม่อเรามีความเป็นเราเกิดขึ้นไปยึดมั่นถือมั่นหมายมั่นต่อสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นทุกทันทีอโปเอ้ยอ,อ,อาณารถยางแตกแล้วทุกเลยรีบไปดูเลยเฮ้ยยางแตกได้ไงวะแต่พวกนี้นั่งเฉยเพราไม่ได้รถมาแต่คนที่รถมาก็บอกรถกูหรือเปล่าวะเมื่อไหร่ที่เป็นมีอะไรเป็นของเราเมื่อน,นั้นทุกเลยไยไม่ทำมา สิ่งใดที่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นเป็นเราเมื่อนั้นก็เกิดทุกข์เลยอันสุดท้ายคืออะไรห้าหนึ่งรูปสองสามสี่สุดท้ายดีกัน <c oughs> ตัวนี้ไม่ทำอะไรเลยรู้เฉยเฉยวิญญาณมีหน้าที่รับรู้สิ่งที่กระทบแล้วปรุงแต่งจะมีคนคน,นึงรู้อยู่ตลอดเวลา รู้ว่าเรารู้รู้ว่าเราโกรธรู้ว่าเราเสียใจรู้ว่าเราดีใจรู้ว่าเรากลับมากายรู้ว่าเราคิดรู้ว่าเราลองไห้รู้หมดเลยนี่เรียกว่าวิญญาณแต่ทั้งสี่นี้ทํางานพร้อมกันเร็วมากจึงเห็นไม่ทันเราก็เลยเห็นที่ความคิดก็พอดูความคิดเกิดขึ้นรู้ทันความรู้แล้วว่าจิตปรุงแต่งแล้วทีนี้ห้ามมันไหมไม่ห้ามเห็นมันตามที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นว่า ขันห้าไม่ใช่เราเมื่อใดเห็นได้ดังนี้เพก่อนทั้งหลายก็จะเริ่มเข้าใจว่าขันห้าแยกกันทํางานรูปส่วนรูปวทนาส่วนวทนาสัญญาส่วนสัญญาสังขารส่วนสังขารวิญญาณคือธาตุรูห้าธรรมชาตินี้แยกกันเมื่อไหร่เป็นสวดาบันทันทีเลยแต่ทำไมไม่เป็นสวดาบันล่ะสมัยก่อนผู้เจ้าก็น่าจะสอนง่ายกว่านี้อีกนะราคคินาโทสักคินาโมหคินา ราคาก็เผาใช่ไหมลกก็เผาอยากได้อยากมีอยากเป็นก็เผาเามื่อกี้ถึงไหนแล้วปดหัวแล้วบม่ไห้แล้วลูกจะบอกว่าทุกคืออะไรทุกคืออะไรทุกคืออาการนะความไม่ สบายใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจความครับแค้นใครก็ไปทุกอย่างคือทองอยู่เสมออยู่คือบ่หรี่ก็สัตว์ทุกข์ก็มีแค่ทุกข์กายกับทุกข์ใจแค่นี้เองแล้วทุกบรรลักษ์ได้ไหมอยากให้หมดทุกข์ได้ไหมได้เหรอเออตบหน้าสักทีที่เราห้หายให้หายเจียบชิดขนาดมันหายได้ไหมมันหายไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ยึดมันถึงมันคนตบหน้าเออกรรม อยู่ดีๆทำไมเขามาทำเราะแสดงว่าเราเคยทำเข้ามานะเห็นได้น,นี้ทุกข์ก็คลายออกไปอภัยได้ยอมได้แพ้ปิดนะสดนำอี่งกันแอบมอนำทำนี่ละธรรมะจะเปยากงสดน้ำชาก็เป็นพระรลัสตัวอันนี้เป็นอ่ะโอ้ยมาปึกกัดเถิดจะปฏิบัติอย่างนั้นจะปฏิบัติอย่างนี้ จะปฏิบัติยากอะไรยีเเห็นทุกไหมรู้ว่าการทุกละสมุไทยก็คืออะไรขันหา้ามายึดมัม่นถือมั่นในลูกมายึดมัม่นถือมั่นในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณปล่อยออกได้ก็จบแล้วแค่นี้เองธรรมะน่นะนะอันนี้คิดคิดขึ้นมาก็เป็นเราคิดอะไรเกิดขึ้นมาก็เป็นเรามีแต่เราหมดเลยไม่เคยเห็นไม่เห็นความไม่เป็นเราเลยในความคิดก็ไม่ใช่เราในกายก็ไม่ใช่เราก็ไม่เห็นนะมันจะพ้นทุกยังไง เห็นว่ากายฉันผมฉ <_ v ict> ันของฉันเสือ้อฉันรถฉันเง oton, ินฉันทองฉันมีแต่ของฉันหมดเลยแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นว่าอะไรที่ไม่เป็นเราไม่เคยเห็นเลยแล้ท่านก็บอกวิธีการด้วยเมื่อใดเห็นได้ดังนี้นิโรธจะปรากฏมันจะดับลงความยึดมั่นถือมันมันจะดับลงความรักมันจะดับลงความโลกมันจะกระดับลงความหลงมันจะดับลงความยึดถือต่างๆมันจะดับลงความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะดับลงนิโรธจึงปรากฏขึ้นมา ผู้ใดถอนความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้นิโรธจึงแจ้งณขณะที่เห็นนั้นเมื่อเห็นได้ดังนี้ถ้านิโรธแจ้งแสดงว่ามันดับแล้วนี่แสดงว่าม,มักถูกวิธีมรคองค์ก็บอกว่ามีปัญญามีศีลมีสมาธิพระองค์เอาสมาธิไปไว้ท้ายนั่นแหละพระองค์เอาปัญญามาก่อนผู้ใดเข้าใจด้วยปัญญาบรรลุธ,ธรรม